ฝากติดตามแหน่เด้อ ผู้ใดมาเจอ อย่าลืมกดไลค์ พร้อมส่งกำลังใจ ฝากกดไลค์ให้ผมแหน่เด้อ เกษตรปลดหนี้กับผู้บ่าวโทนี่ มาแล้วเด้อ
สวัสดีครับ เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง พบกับพี่น้องเช่นเดิมเช่นเคยครับ โอ้ ห่างหายไปหลายมื้อครับ ติดภารกิจนะครับ ก็มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งอีกหนึ่งภารกิจของชาวเกษตรของเฮานะครับ ในคอนเซปต์เกษตรปลดหนี้กับบ่าว Tony Buriram นะครับ ช่วงนี้ก็มีหลายโปรเจกต์นะครับ หลายอย่างนะครับ ฝากพี่ฝากน้องซอยติดตามเป็นกำลังใจไปนำกันครับ นะครับ ปลดได้บ่ได้จั่งว่ากันนะครับเนาะ กับสิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องที่มาใหม่นะครับ นอกจากเรื่องหอยเชอรี่สีทอง ตอนนี้ก็กำลังเลี้ยงอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเงียบๆแหน่ เนื่องจากอากาศหนาวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฟาร์มงัวนะครับ ฟาร์มงัวก็มีการแบ่งปันนะครับ เนื้อหาในเรื่องของอาหารนะครับ เรื่องการบริหารจัดการคอกแบบพอเพียงนะครับ นะครับ แล้วก็มื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ เฮาได้พันธุ์หญ้ามาครับ พันธุ์หญ้าหวานนะครับ เป็นอีกหนึ่งแหล่งอาหารนะครับ ที่สำคัญนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่องัวของเฮานะครับผม ก่อนไปรับชมครับพี่น้องเช่นเดิมครับ อย่าลืมกดติดตามครับ กดไลค์ คอมเมนต์เด้อนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับเนาะ สู้ไปนำกันนะครับ เรียนรู้ไปนำกันนะครับผม นี่ครับผมพี่น้องครับ เฮาได้พันธุ์หญ้ามาครับ ได้พันธุ์หญ้ามา เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิทำการชำครับ สิชำใส่กระบะไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงปลูก เพราะว่าตอนนี้นี่ก็คืองัวน้อยเฮานะครับ ก็ย่างชมสวนนะครับ ก็บ่สามารถลงปลูกได้ คันเฮาชำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแบ่งอาณาเขตชัดเจนแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปปลูกในส่วนของบริเวณที่จัดเตรียมนะครับ นี่ครับ ป่องกำลังใหญ่ๆครับนี่ ส่ำนี้ก็ได้หลายต้นอยู่ครับนี่ ตัดแบ่งกันชำไว้ครับ เกิดง่ายอยู่ครับพี่น้อง นี่ฮากมาแล้วครับนี่ ฮากมาแล้ว ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นฟาร์มใหญ่นะครับ ก็น่าจะท่อนหนึ่งน่ะก็จะขายได้หลายบาท ท่อนละ 5 บาทบ่นะครับ เห็นในเฟซบุ๊กนะครับ เห็นในเฟซบุ๊ก อันนี้เฮาก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับ จากท่านอาจารย์ณรงค์นะครับ นี่ครับ แบ่งสายพันธุ์มา ให้เฮาได้มาปลูกมาขยายนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนี่ครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ กระบะส่วนนี้ ตะกร้าเก่าๆของเรานะครับ เราก็เตรียมดินไว้ กระบะชำ แต่ส่ำนี้บ่น่าพอนะครับ เราสิเตรียมเพิ่มนะครับ เตรียมเพิ่มนะครับ แล้วก็มีถุงดำอีกส่วนหนึ่งครับ ชำเตรียมไว้นะครับเนาะ ครับ ชำเตรียมไว้ นี่ครับ โอ้ นี่เลยครับ ส่วนนี้คือแคคตัสนะครับ ยังมีอยู่เด้อครับ ผู้ใดอยากลองเลี้ยงนะครับเนาะ อยากลองเลี้ยงยิมโนแคคตัสสวยๆนะครับ นี่แบ่งยกพอตก็มีนะครับ ไม้เมล็ดเพาะด่างๆ ชมพูชมพูนะครับ ลองเลี้ยงเบิ่งนะครับ นี่ ซุมนี้ก็เพิ่งเปิดถุงครับ นี่นะครับ ได้หลายอย่างครับ เข้ามาเบิ่งช่องนี้ครับ พี่น้องนะครับ ได้เรียนรู้เรื่องหอยครับ ได้เรียนรู้เรื่องงัว ได้เรียนรู้เรื่องแคคตัสนะครับ กะอันใดที่จะพอเป็นแนวทาง เป็นแนวสร้างรายได้เสริมให้เฮานะครับ ก็เรียนรู้ไปนำกันนะครับเนาะ ครับผมพี่น้องครับ มาพบพ้อกันส่ำนี้ก่อนนะครับ <laughs> พอให้หายคิดถึงกันนะครับนะ ให้หายคิดถึงกัน ก็อย่าลืมเช่นเดิมครับ
ฝากติดตามแหน่เด้อ ผู้ใดมาเจอ อย่าลืมกดไลค์ พร้อมส่งกำลังใจ ฝากกดไลค์ให้ผมแหน่เด้อ เกษตรปลดหนี้กับผู้บ่าวโทนี่ มาแล้วเด้อ ไผมาฮอดให้แวะก่อนเด้อ จอดก่อนเด้อ ให้แวะชมก่อน
ขอบคุณครับ